คะ คุยกับทุกคนแก้เบื่อเพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ นี่ดูไม่น่ารักเลย ใช่
การไลฟ์ช่วงเก็บตัวแรกๆเนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะ แต่พอเก็บตัวไปได้ 4 วันนักแสดงสาวโมมนชนกก็มีท่าทีเปลี่ยนไป
มาลองเทียบ เล่นหนังหยุดไหมครับ
เพราะตอบคำถามแบบที่ชาวเน็ตมองว่าไม่น่ารัก
หนังคือสิ่งที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ละครคือสิ่งที่ฉายในทีวีนะคะ
แป๊บเดียวก็ถูกทัวร์ลงค่ะจนดาราสาวต้องออกมาขอโทษผ่านโซเชียลมีเดีย
มาสหน้า แบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะไปดูในคอมเมนต์นะคะมีคนมาตอบเยอะแล้วค่ะ
นี่กลายเป็นประเด็นฮอตสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะถึงขนาดแฮชแท็กโมมนชนกติดเทรนด์เคียงบ่าเคียงไหล่มากับประเด็นร้อนเรื่องโควิด -19 ซึ่งชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่านี่อาจมาจากความเครียดสะสมช่วงเก็บตัวหรือไม่อย่างไร
ออกไปเดินเล่นบ้างเดินที่ไหนอะ ทางเดินเหรอ หรืออะไรสวน เช่นล้างจาน
เพราะว่าระหว่างไลฟ์สดนักแสดงสาวเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการกักตัวอยู่บ้านตลอดเลยนะคะ ข้ามฟากไปถึงบันเทิงต่างประเทศบ้างคลิปที่เป็นไวรัลสุดๆ ก็คือมหากาพย์คลิปบ่นของแรปเปอร์อเมริกันคาร์ดิบีนะคะ บุคลิกเธอเนี่ยก็ดูโวยวายโวยวายตอนไลฟ์ก็บ่นเบื่อการกักตัวอยู่บ้าน ก็ไปสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมไม่น้อยนะคะ แต่สักพักแฟนคลับบ้านเราก็เริ่มห่วงค่ะ เพราะว่าดูออกเลยว่าแรปเปอร์สาวดูเครียดจริง ๆ นะคะ ในมุมของจิตแพทย์ค่ะนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาศโฆษกกรมสุขภาพจิตมองนะคะ ว่าความกังวลเนี่ยในช่วงกักตัวสามารถเกิดขึ้นได้ จริง ๆ เป็นเรื่องปกติค่ะคุณผู้ชม และสักพักก็จะสามารถปรับตัวกันได้ โดยกรมสุขภาพจิตมีข้อแนะนำ 5 ตอนะคะสำหรับการดูแลใจไม่ให้เครียดในช่วงกักตัว โดยตอแรกก็คือติดต่อค่ะ พูดคุยกับคนที่เราไว้ใจเพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ตอที่ 2 คือติดตามข่าวสารอย่างไม่หมกมุ่นจนเกินไป ต่อที่ 3 คือต่อต้านความเครียดด้วยการออกกำลังกาย ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือที่ชอบ ส่วนต่อที่ 4 คือเติมเต็มความรู้ในการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ ก็เช่นโทรสายด่วนสุขภาพจิต 1323 และต่อที่ 5 คือต้องชมตัวเองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ที่ยอมกักตัวอยู่บ้านเพื่อลดความเสี่ยงแพร่เชื้อค่ะ นอกจากข้อควรทำระหว่างกักตัวที่กล่าวมาแล้ว คุณหมอยังฝากข้อควรงดทำนะคะ คืองดเว้นไว้เลยระหว่างกักตัวเป็นแนวทางค่ะว่า อย่าหันไปหาความสุขชั่วครั้งชั่วคราว เช่นการดื่มสุราและการใช้ยาเสพติด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ และที่สำคัญยังทำให้ร่างกายทรุดโทรมด้วยค่ะ